เลี้ยงจิ้งหรีดนี้กับเลี้ยงเด็กยังเลี้ยงง่ายกว่ากันครับ
น่าจะไอ้ เลี้ยงเด็กอะ
เลี้ยงจิ้งหรีดไม่นอกใจและก็ไม่นอกฟาร์มนะครับ แต่เลี้ยงเด็กนี่คือมีโอกาสนอกใจตลอดเวลาครับพี่น้อง
อย่าหาทำเหรอ
เออ ครับสวัสดีครับผมพบกับผม Notmoderndog นะครับผมมื้อนี้นะครับ เอ่อได้มีโอกาสนะครับ มาเยี่ยมเยียน เสี่ยสันอันยองนะครับฟาร์มจิ้งหรีดเงินล้านนะครับพี่น้องมื้อนี้เพื่อนสิขยาย เอ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกมาใส่คอกนี่ครับคอกคอกตรงนี้นะครับ ก็เลยแวะออกมาเบิ้งนะเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ้งกันนะครับ ว่าคอกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ปลาไอ้ปลาเอาสั้นจิ้งหรีดสิโตใหญ่ส่ำใดนะครับนะเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับผมโอเคครับ ตอนนี้ เราก็เข้ามาถึงฟาร์มแล้วนะครับ ตอนนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากโตครับนี่
มาเป็นเป็นแสนคนแล้วครับ
อ๋ออันนี้เลี้ยงเลี้ยงจากเดือนแล้วครับ
ยังไม่ถึงเดือนครับ
ครับ นี่คือฟาร์มจิ้งหรีดเงินล้านนะครับ ทดลองเลี้ยงนะครับ แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ลองลอง
ของเสี่ยซันอันยอง ที่ไทยเบิ้งนะครับมันมีแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับพี่น้องเบิ้งผู้ ป้าดมีแต่ตัวง่ายๆครับ นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่เพิ่นเลี้ยงไว้นะครับ พี่น้อง
กำลังที่เอา
อันนี้ก็คือ ไอ้ที่เห็นอันนี้คือเป็นแผงไข่นะครับ แผงไข่ก็คือ เพื่อให้จิ้งหรีดมันหลบอยู่ข้างในนะครับ หรือว่าภาษาอีสานว่าให้มันซนนะครับ พี่น้อง
อันนี้
ป้าดครับ นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ของจิ้งหรีดเงินล้านนะครับ ครับผมอ่ามื้อนี้สิเก็บ
เก็บ
จากคอกครับนี่
ลองลองสองคอก่อนเอาไข่มันบ่ได้เก็บ
สองคอกครับเพิ่นว่านะครับ เอาแยกพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ออกไปบ่หรือว่าอย่างไรครับ
เอาไข่เอาไข่ไข่แยกออกไว้
อ๋อ ใส่ไข่ไข่มันจะใส่ครับ
ไข่มันยังยังมือแรงพู้นแหละ
นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็คือ อ่าอันนี้อย่างครับก้างมะพร้าวบ่
กำมะพร้าว
แล้วก็รด
ไว้ให้น้ำมันกิน
รดรดน้ำนะครับ นี่คือ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับไซส์กำลังงามนะครับ ต้องลองเอาไปคั่วสักจานครับ จะได้รู้ว่า มาตรฐานอยู่ผ่านบ่ผ่านนะครับ
<laughs>
ครับขั้นตอนนี้คือขั้นตอนเฮ็ดเฮ็ดหยังครับ
เดี๋ยวไข่มันที่ให้มัน
โอ้ แล้วไข่ไข่มันอยู่ว่างใดบัดนี้
ไข่ไข่ ไข่มันอยู่น้ำทองนะครับ
อ๋อ
หาแป้งนะครับเนาะ
นึกนึกว่าไข่มันอยู่ที่แผงครับเพราะเห็นแผงไข่นะครับ ก็เลยบ่บ่เคยเลี้ยงนะครับ
ไข่มันเดียวที่เอาไอ้ ไอ้นำมาใส่อยู่เอาถาดไข่มาใส่อยู่เดี๋ยวมันจะลงไข่
ครับ คือมันจะอยู่ในนี่วะอยู่ใน
ตอนนี้มันอยู่ในตู้มันอยู่
คือเก็บเหตุผลที่เก็บแผงไข่นี้ออกนี่เก็บเพื่ออย่าง
เก็บเพื่อ ให้มันได้ขึ้นไข่ง่าย
อ๋อ
แล้วก็เพื่อเราสิได้รู้ว่ามันหลายบ่หลาย
แล้วตลาดรองรับนี่เลี้ยงเลี้ยงส่งตลาดที่ไหนครับถึง
บ่พอครับมันมีคนมารับอยู่
อ๋อคนว่ามีคนมารับถึงที่ครับพี่น้อง นี่ครับธุรกิจเงินล้านเบื้องพี่น้องครับตัวดำๆเต็มเลยนะ มีตัวใหญ่ๆครับ แง่ไข่เลยครับพี่น้อง คุณนะครับ นี่คือ ฟาร์มทดลองนะครับฟาร์มตัวอย่างของเสี่ยสันอันยองนะครับ จิ้งหรีดเงินล้านนะครับ ได้ทฤษฎีมาจากเกาหลีนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ
อยู่แบบกิน กินง่ายๆอยู่แบบง่ายๆไม่ต้องหรูหรา
ครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งจิ้งหรีดเน้นๆนี่ครับ
มันกำลังที่ไข่นะเห็นบ่นะ
มีตัวบิ๊กๆมีตัวบิ๊กๆอันนี้คือเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
มันจ่อที่ไข่อยู่
ครับผม จิ้งหรีดนี่ไข่ผสมพันธุ์มีลูกมีเต้าครับแต่เจ้าของฟาร์มครับผสมพันธุ์แล้วยังไม่มีลูกมีเต้าครับผม
เว้ย
อืม อ่าจิ้งหรีดนะครับอืม
เอาเต็มๆเลยจะให้งาม
นี่ครับนี่คือ บรรยากาศนะครับฟาร์มจิ้งหรีดเงินล้านนะครับของเสี่ยสันอันยองนะครับ ก็อันนี้เป็นคอกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับพี่น้อง นี่ครับ มีแต่ไซส์บิ๊กๆครับ เนี่ย
มันมันทุกตัว
ผมว่าต้องลองเอามา test คั่วสักจานนึงเพิ่นว่า บ่ได้เพิ่นว่าเอาไว้ขยายพันธุ์มันต้องมีการ ทดสอบก่อน แต่ว่า คนกินบ่ผ่าน สิเอาไปขายกะ ขายบ่ได้นะเนาะมันต้องมีการทดลองชิมก่อน
เพราะว่ายังบ่ต้อมมันยังบ่ให้มันต้อมนั่นอย่างนั้นนะ ต้อมก่อนต้อมก่อนแป๊บหนึ่ง
แผงแผงไข่นี้เอามาจะใส่ครับคือหลายเลย
ซื้อเอาครับแผงละบาทเออแผงละสองบาท แผงละบาท
อันนี้มีมีตลาดรับส่งหรือว่าเขามารับถึงที่เลยครับ
มารับถึงที่ครับ
อ๋อ รับบ่อั้นเหรอครับตลาด
รับวันรับวันไอ้ของเฮาบ่พอครับตลาด
ปกติเอาไปขายนี่ขายโลละเท่าไหร่ครับโทโลละกี่บาท
โลละร้อยห้าสิบโลร้อยแปดสิบ
โลละร้อยห้าสิบคือเป็นจิ้งหรีดสดๆนะครับพี่น้อง
บ่ร้อยห้าสิบก็ร้อยแปดสิบ แล้วแต่ไอ้จังหวะ
อืม นี่ครับ ฟาร์มตัวอย่างฟาร์มทดลองนะครับ อยู่บ้านคำเตยนะครับ
นู่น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 
ก็จะมีอยู่ประมาณ สองฟาร์มนะครับฟาร์มเอ่อ เดี๋ยวนี้นะครับ อันนี้คือเพิ่นมาลองทดลองเลี้ยงอันนี้คือฟาร์ม เสียอันยองนะครับผมพี่น้อง จิ้งหรีดมันตัวง่าย
เป็นไงผ่านอยู่บ่
ผ่านผ่านครับนี่ครับเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับพี่น้องผมถ่ายซูมเบิ้งให้ใกล้ๆเลยแปลกนะครับจิ้งหรีดเป็นสัตว์ที่ เอ่อ เชื่องนะครับปกติถ้าเรามากวนมันนี้มันต้องเต้นออกจาก จากคอกแล้วอันนี้อันนี้โบเต้นนะครับก็ยัง ไต่อยู่ที่แผงไข่นะครับพี่น้อง
กำลังที่ไข่มันละหู
มันกำลังตั้งท้องนะครับจิ้งหรีดมันก็เลย เอ่อ ค่อนข้างเชื่องนะครับพี่น้องภาษาอีสานคือมันคุ้นนะครับผม นี่ครับ พี่น้อง จิ้งหรีดครับตัวเป็นๆนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับประมาณเกือบ หลายหมื่นตัวนะครับผม
โอ้ที่ลงหัวยังลงเจ้า
เบิ้งครับ มันจะหลบอยู่ที่ไอ้แผงไข่นะครับพี่น้อง
ห้องน่ะห้องได้ยินเสียงห้องเลย
อันนี้ที่เลี้ยงมานี่ที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ประมาณ เกือบเดือนสองเดือนได้ป่ะครับ
เดือนเดือนเดียว
อ๋อเดือนเดียว ปกติเลี้ยงจากมืออะไรได้ขายครับเนี่ย
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งสามสิบวันถึงสี่สิบห้าวัน
โอ้สี่สิบห้ามื้อขายเท่านึงครับ
สามสิบถึงสี่สิบห้า
โลละร้อยห้าสิบนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเศรษฐกิจพอเพียง ฟาร์มจิ้งหรีดเงินล้านนะครับ เดี๋ยวถ้า ต่อยอดไปได้นะครับผมก็ว่าสิลองเอามาเลี้ยงเบิ่งประมาณสัก คอกหนึ่งนะครับเลี้ยงส่งไอ เศรษฐศาสตร์เพิ่นนะครับมารับบ่อันนะครับ อันนี้คือมาศึกษาดูงานเบื้องก่อนนะครับว่าเพิ่น เลี้ยงแบบใดให้อาหารแบบใดให้น้ำแบบใดหรือว่า ขยายพันธุ์แบบใดนะครับ อันนี้ที่เอาแผงไข่ออกนี่เอาออกเพื่อ
เพื่อ เอาให้มันแล้วทำความสะอาด
อ๋อ
ทำความสะอาดปั๊บแล้วก็เอาไข่มันมันเลย
ทำความสะอาดคือเก็บพวกนี้ครับเก็บขี้ไม้ขี้ไม้ที่เห็นนี่ก็คือต้นต้นอะไรอย่างครับนี่
กิน เป็นมัน
อ๋อต้นมันนะครับมันสำปะหลังบ้านเราเนี่ยครับมันจะกินใบเนาะ
อืม
กินใบแล้วก็กินก้านนะครับพี่น้อง อ่ะเรามาชมกันต่อนะครับ อันนี้ก็ เก็บแผงไข่ไปได้เกือบ ครึ่งคอกแล้วนะครับ จากการสอบถามเพื่อนว่าเก็บแผงไข่ออกเพื่อ
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดนะครับ พี่น้องทำความสะอาดคอกเก็บเศษบงเศษไม้ออกนะครับ
ยันไข่ใส่พื้นอันตราย
นะครับ
ขี้มันก็เอาไปให้ปลากินโต๊ะบุมีที่มันจักอย่าง
อืม กว่าจะได้
พักเอาพักเอา
โลหนึ่งก็ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ พี่น้องมันต้องค่อนข้างหลาย อันนี้ อันนี้ถือว่าโบหลายมาเลยนะครับ เพราะว่า อันนี้เป็นแค่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เท่านั้นนะครับ
แค่ไม่เอาพ่อพันธุ์
แปลกที่ว่าจิ้งหรีด มันโบเต้นออกนะครับ พี่น้อง คือแบบ มันค่อนข้างเชื่องนะครับ เห็นเขาเอาไปขายตามรถ ซาเล้งกัน เขาเปิด เอ่อฝาไปเลยเขาบ่ได้ปิดแต่มันก็บ่ได้เต้นออกนะครับ ก็คือค่อนข้างแปลกอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นไอ เขาเอิ้นอย่างละไอ ไอ้นะจิล่อบ้านเฮานะครับ ภาษาไทยจะเพิ่นเอิ้นว่าอย่างอันนั้นนั่นเต้นดีครับ
อีปุ้ม
เอ่อจิ้งโป่งครับจิ้งโป่งจิ้งโป่งหรือจิ้งโกร่งนะครับ ประมาณนี้ ผมว่ามันจิ้งจกนะครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งครับ เบิ่งเน้นๆกัน นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อันนี้สายพันธุ์นะครับ
ความดำทมิน
อ๋อนึกว่าไมคอนมาใหม่ <laughs> โควิดเลยครับผม
ว้า
ไม่ได้ครับวันนี้ เออ นี่ครับก็คือฟาร์มตัวอย่างนะครับ ฟาร์มต้นแบบนะครับพี่น้อง วันนี้ก็ทางช่อง Notmoderndog Story ก็ได้มีโอกาสนะครับ
ทำ
เข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับ ฟาร์ม
ขออนุญาตมา
นะครับอขออนุญาตเจ้าของฟาร์มเสี่ยจางยองเข้ามาดูงาน เพื่อเอาไป ประยุกต์หรือดัดแปลงลองเลี้ยงอยู่ที่บ้านตัวเองนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากเจ้าของฟาร์มนะครับ ให้เข้ามาดูนะครับ ฟาร์มจิ้งหรีดเงินล้านครับพี่น้อง
เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นได้เดือนเดียว ลอง เขาเอิ้นว่าลองไงวะลองผิดลองถูกก่อน
ครับ เลี้ยงจิ้งหรีดนี้กับเลี้ยงเด็กยังเลี้ยงง่ายกว่ากันครับ
น่าจะไอ้ เลี้ยงเด็กอะ
เลี้ยงจิ้งหรีดไม่นอกใจและก็ไม่นอกฟาร์มนะครับ แต่เลี้ยงเด็กนี่คือมีโอกาสนอกใจตลอดเวลาครับพี่น้อง
อย่าหาทำเหรอ
เออ นี่ครับ อันนี้แซวกันเล่นครับแซวกันเล่นแต่อันที่จริงก็ทำหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ
นี่แหละขายของนี่แหละทำ
ครับ อันนี้คือขายจิ้งหรีดเพื่อส่งเด็กเรียนนะครับ นี่อาชีพเสริมอาชีพอาชีพเสริม
อาชีพเสริม
อาชีพหลักก็คือ เป็นเจ้าของกิจการนะครับ เอ่อร้านค้านะครับ มินิมาร์ทอันยองช็อปนะครับผม อันนี้คือเป็นธุรกิจเสริมนะครับ เพื่อ เอ่อหาตังค์เลี้ยงเด็กนะครับผมพี่น้อง กี่ขี้เดือนหนึ่งก็ได้ประมาณสามหมื่นนะครับ
เด็ก
อันนี้อันนี้ช่วงทดลองนะครับ
อืม
ค่อนข้าง work ครับค่อนข้าง work
น็อตมันต้องไม่เอาเด็กมันเลยเป็นไอ้นั่นเนาะ
ช่วงนี้เรา ยังไม่มี เอ่อ พี อาร์ นะครับหรือว่าสาวๆมา เอ่อเป็นแขกรับเชิญในช่องนะครับเพราะช่วงนี้ ช่องเราก็กำลังเพิ่งทำนะครับยังไงก็ ขอบคุณนะครับมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆนะครับช่องอีสานบ้านๆนะครับบ้านเฮา Not Monologue Story นะครับก็เป็นเรื่องราวชีวิตประจำวันนะครับ เวลาไปทำนู่นทำนี่นะครับ อ๋อทำนี่ไม่ทำครับผม <laughs> เดี๋ยวเป็นนี่ครับผมก็จะถ่ายลงไว้ดูนะครับไว้ดูกันเล่นๆนะครับเผื่อ ในอนาคตไว้ให้ลูกให้หลานดูนะครับก็เป็น ความชอบส่วนตัวนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับ มิตรรักแฟนเพลงนะครับที่ติดตามตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะสามร้อยแล้วครับใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับ การติดตามแล้วก็ การให้กำลังใจนะครับก็ ถ่ายกันสองคนนะครับ ไปหาปลาหาปลาก็ถ่ายกันสองคนลงช่องกันเล่นๆนะครับ ก็มีพระเอกอยู่สองคนตอนนี้รอนางเอกมาเป็นพรีเซนต์อยู่ครับ
รับสมัครรับสมัคร
รับรอง ฟาร์มจิ้งหรีดดังแน่นอนครับพี่น้อง
รับสมัคร วี อาร์ สาวสวย โสดบอกนี่รับสมัคร วี อาร์ สาวสวยโสดจะพิจารณาเป็นพิเศษ
ซิงซิซิ ซิงหรือเปล่านี่ไม่รู้ <laughs> อ่ะครับมารับชมกันต่อนะครับอันนี้คือหลังจากที่เก็บ แผงไข่ออกแล้วนะครับ เห็นบอกว่า อืมครับพี่น้อง จะขยายออกนะครับ อีกประมาณคอกใหม่ที่ทำนี่ครับผมพี่น้องก็จะหนึ่งสองสามสี่ประมาณสี่คอกนะครับ อีกประมาณจากมือครับผมจังขยาย
คืนเดียวคืนเดียว
คืนเดียวนะครับ ปล่อยให้มันได้เสียกันคืนเดียวแล้วก็เอาขยายออก
อ่าฮะ
คอกที่เหลือเลยครับ
ปล่อยให้มัน happy กัน
ครับ นี่ครับอันนี้คือหลังจากที่เก็บแผงไข่ออกแล้วนะครับ ก็ ว่าจะเห็นบอกว่าจะทำความสะอาดนี่ครับพี่น้อง นี่ครับจิ้งหรีดเงินล้านนะครับของ เสียสันอันยอง สุดยอดสุดยอด
ทดลองความทด
อันนี้ก็คือ
การทดลอง
เป็นฟาร์มตัวอย่างนะครับเป็นการทดลองเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับก่อนที่จะ มีการขยายพันธุ์เพื่อออกจำหน่ายนะครับตามท้องตลาดนะครับ อันนี้คือเป็นทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับของ จิ้งหรีดดำนะครับปกติที่เอาไปขายกันก็จะ ขายโลละหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ถ้าเอาไปคั่วหรือทอดขายในตลาดก็ จานละยี่สิบนะครับ สามจานห้าสิบ อันนี้ก็คือ ตัวจิ้งหรีดเป็นๆนะครับพี่น้อง ที่มีทั้งตัวที่ลอกคราบนะครับตัวขาวๆนั่นคือตัวที่ลอกคราบนะครับที่เห็นนะครับ นี่ครับ
บ้า
ที่อยู่ในคอกนี้ประมาณคิดว่าประมาณถึงโล
บ้า หลายโลอยู่
ดูแบบนี้เหมือนเหมือนจะไม่เยอะนะครับแต่ถ้าถ้าเอาไปใส่
มันน้อยเออ
ลองชั่งโลดูผมก็ว่าน่าจะอยู่หลายโลอยู่เหมือนกัน จริงๆนี่มันต้องเต็มคอกเลยเนาะ
ครับอันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่
ครับ เบิ่งครับพี่น้อง มัน จะจับ ตามคอกตามฝานะครับ นี่คือจิ้งหรีดดำจิ้งหรีดเงินล้านนะครับพี่น้อง อันนี้คือคอกแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน คอกสองนะครับของแม่พันธุ์อ่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
ว่ามันยังดำปืดเลยนั่นขี้มันเลยน้อย ขี้มันในกระสอบละห้าสิบบาท
มาดูกันต่อ
โอ้โห
เอ้าขั้นตอนนี้คือคือเห็ดยังครับผม
ขั้นตอนเอาไข่
คือ คือได้ฉีดน้ำครับฉีดน้ำใส่ไข่
ฉีดทำน้ำชุ่มชื่น
อ๋อ
ให้มันไข่ไส้
ไข่มันโมเน่ามันบอกครับ
บ่เน่าครับ
อ๋อถ้าเน่านี้เป็นนั่นเลยครับผมน้องไข่เน่าเลย
เออ
<laughs> โอ้ วิธีการนะครับขั้นตอนก็คือหลังจากที่จิ้งหรีดดำนะครับมันไข่ใส่ถาดแบบนี้แล้ว ก็ต้องเอาที่ฉีดน้ำนะครับที่เป็นฝอยๆฉีดเพื่อให้ความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็เอามาวางไว้กับแม่พันธุ์มัน อันนี้ประมาณกี่วันครับมันถึงจะเพาะเป็นตัว
ประมาณหนึ่งสัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์
สามสามสัปดาห์ไอ้สามวันถึงหนึ่งหนึ่ง
เอาแน่ๆครับเอาแน่ๆครับ
สามวันถึงเจ็ดวัน สามถึงเจ็ดสามถึงเจ็ด
<laughs> เออเพื่อ แฟนคลับ เอฟ ซี เอาไปเลี้ยง ครับก็คือฉีดน้ำพรมน้ำให้มันพอชุ่มๆนะครับ ดูไม่ออกเลยครับว่าไข่มันอยู่ตรงไหนนะครับ
มันยังบอกไข่ไอ้นี่ เพราะว่าเราเพิ่งเอา ไปเบิ้งนู่นไปเบิ้งมันกำลังขึ้นเลยนะ
ครับ
เห็นบ่
พอฉีดน้ำใส่ถาดเสร็จก็จะคุม
เริ่มไต่ขึ้นแล้ว
เก็บไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ เป็นวิธีการเลี้ยงจิ้งหรีดเงินล้านนะครับฟาร์มสาธิตฟาร์มตัวอย่างนะครับ แห่งแรกแห่งเดียวนะครับในบ้านคำเตยจากเสียสารอันยองนะครับ
อืม
จะรอดหรือไม่รอดก็เดี๋ยวรับชมกันต่อไปนะครับพี่น้อง
ว่าสำนีว่าบรอดเป็นไปไม่ได้เลยก็
ครับ อันนี้ครับ อันนี้คือแม่พันธุ์ มันกำลังจะมาไข่นะครับ ถาดที่เราฉีดน้ำไปเมื่อกี้นี้นะครับ เห็นบ่ครับ แม่พันธุ์ ก้นท้องค่อนข้างเต็มนะครับ มันจะขึ้นมา ไข่ตรงถาดเห็นไหมครับ มันจะเอา ตีนควัดๆออกแล้วก็เอาก้นปักลงตรงพื้นนะครับ พี่น้อง อืมคือภาษาไทยบอกว่าใช้เท้าเคลียร์เคลียร์
อืม
เคลียร์ออกแล้วก็ เอาก้น ปักลงไปในถาดนะครับ แล้วก็ก็ไข่ออกมานะครับ อันนี้คือแม่พันธุ์นะครับ ตัวเป็นเป้งเลยครับพี่น้อง
หางงอๆเริ่มไข่เลย
มันที่ก้น
นี่เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่
โน่นี่เนาะนี่นี่ครับ อันนี้คือไข่มันนะครับ ที่ออกมาเป็นขาวๆเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ขี้มันนะครับ พี่น้อง คือตอนนี้แม่พันธุ์กำลัง พร้อมไข่นะครับ เพราะว่า ดูแต่ละตัวท้องค่อนข้างเต็มนะครับ ตอนนี้ก็คือ เริ่มปล่อยลูกพันธุ์ออกมาใหม่อีกแล้วนะครับ ผม ตัวนี้นะครับ ที่ไข่เมื่อกี้นี้ ครับ อันนี้เราจะมาดูการให้อาหารนะครับ มันจะเป็นอาหารแบบ ชนิดผงนะครับ จากเบตาโกนะครับ เป็นอาหารจิ้งหรีด
อ่ามันโดยตรง
โดยตรงนะครับ เพื่อเร่งให้จิ้งหรีด
ตัวเร็ว
โตเร็วนะครับ แล้วก็ไข่เยอะนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง อันนี้ก็คือแบบตอนนี้จิ้งหรีดกำลังออกมากินอาหารนะครับ ตอนนี้กำลังกินอย่างเมามันเลยครับ เพิ่งเอาลงไม่ถึงห้านาทีนะครับ อาหารชนิดผงแป๊บเดียวจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมซูมเบิ่งให้ใกล้ๆครับพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ นี่ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ อันนี้ก็คือไซส์ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่กำลังเตรียมจะขยายพันธุ์นะครับ กินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยครับพี่น้อง
แล้วก็จะพูดที่มันยากพูดหนึ่งแล้วนี่ที่ไหนยากพูดแทงมาเลยโอ้คนมองมาอยู่ที่
นะเดี๋ยวค่อยจะมาช่วยจับนี้ ค่อย ให้มันคนขี่เดี๋ยวก็เรียกงานคนว่าเจองานแจ้งว่า โดยทางบ้านแจ้งว่าว่าเราค่อยค่อย แห้งเนี่ยแป๊บเดียวนึงโอ้ย เบิ่งเอาแบบมันอ้วนมันเนี่ย โอ้ยลืม
ครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ
ตู้ไข่มั้ง
อันนี้คือคอกที่สองนะครับ อ๋อ ไอตัวที่ ไข่ก็คือจะ ทำแบบนี้นะครับ
เอาไข่เขาเรียกว่าเอาไข่
ไอที่เป็น ถาดกลมๆนี่หมายถึงว่าให้มันไข่ไส้
ขึ้นไข่อ่า
อ๋อ
นี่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 ที่มันขึ้นไส้เนี่ยมันไข่
ครับ ไอที่เป็นเม็ดใสๆขาวๆนี่บอก
อ่า
อ๋อครับพี่น้องผมก็เพิ่งรู้ว่าที่เป็นเม็ดใสๆขาวๆคือไข่ของจิ้งหรีดนะครับ ผมก็เคยแต่กินนะครับ ไม่เคยรู้ว่านี่คือไข่ของมัน ที่แรกนึกว่าเป็นขี้หนูนะครับ
ขี้หนู เออชอบมักนักเนาะหนูเนาะ
อืม อันนี้คือไข่ ไข่จิ้งหรีดนะครับ นี่คือคอกนี้ก็คือ เอ่อ เป็นคอกที่ขยายเพื่อเอาไข่มันไปขยาย คอกต่อไปนะครับ อ่า ถ้ามีคนสนใจนะครับ หรือว่าจะมาดูงานนี้ต้องติดต่อได้ที่ไหนครับผม
จะได้ที่ฟาร์ม
ฟาร์มไหนครับ
อันอันยองฟาร์ม
อ๋อ อันยองฟาร์มนะครับ อยู่ที่ไหนครับพิกัด
พิกัดอยู่หน้าเอข้างวัดศรีคุณเมืองครับ
ครับผม เสียค่าเข้ามาศึกษาดูงานหรือว่ายังไงครับ
ดูโอ้ดูฟรีครับ
ดูฟรีแต่ต้อง
ให้ขอให้แต่ศึกษา
อ๋อ ดูฟรีแต่ต้องมีเครื่องดื่ม
แต่
<laughs> ติดนวมมาด้วยนะครับ
แต่ถ้ามี
น้ำเย็นครับ น้ำเย็น น้ำเย็น น้ำเย็น
ถ้ามีสาวๆมา
ครับ
ศึกษาฟรี
อ๋อ ดูมาดูจิ้งหรีดหรือว่ามาดูหมีครับ <laughs> อ๋อแซวเล่นนะครับแซวเล่น มาดูจิ้งหรีดครับ จิ้งหรีดพี่น้อง นี่ครับผม นี่คือ ฟาร์มตัวอย่างนะครับ ของเสี่ยสันอันยองนะครับ ฟาร์มจิ้งหรีดเงินล้านนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะมาติดตามรับชมกันคลิปหน้านะครับ ถ้ามีการขยายฟาร์มจาก พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราเห็นกันในถาดนะครับ ก็คือจะเอาไปขยายตรง คอกตรงนี้นะครับ ที่ทำเผื่อไว้นะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ขอให้เสี่ยสันอันยองนะครับ ลองฝากอะไรให้กับแฟนคลับ
สำเร็จครับ
เอฟ ซี ช่อง Notmoderndog Story ของเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ
ครับขอให้ติดตาม Notmoderndog ไปเรื่อยๆนานๆครับจะมีอะไรดีๆมาให้ดูตลอดครับ เดี๋ยวอย่างโน้นอย่างนี้ทำโน่นทำนี่เดี๋ยวทำอะไรให้ดู
โอเค ครับผม
Not Modern Dog
โอเคครับ ครับผมนี่ก็ เป็นฟาร์มนะครับของ เสียสันอันยองนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับในการเข้ามา ชมฟาร์มตัวอย่างนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับช่องเล็กๆนะครับ Notmoderndog Story นะครับวันนี้ไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ